Everything you were, everything you've done, has come to this.
When the need for certainty is absolute and the odds are deemed impossible, the mission falls to him.
Should he choose to accept.
คุณผู้ชมครับนี่คือขยับแว่น Talk ครับ เราต้องยอมรับว่าภาพยนตร์ซีรีส์ชุดดังที่กลายเป็นปฏิบัติการภาพยนตร์แฟรนไชส์สุดสะท้านโลกถึงเกือบ 3 ทศวรรษกว่า โดยพระเอกหล่อสุดโลกนั่นคือทอม ครูซกับปฏิบัติการ Mission Impossible เส้นทางอันยาวนานตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคที่ 7 แล้วมาสู่วันนี้สู่ภาคสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือ Mission Impossible The Final Reckoning นั่นเองนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่เคยทำให้แฟนๆเขาผิดหวัง เพราะทุกๆฉากของเขานั้นเรียกว่าท้าตายเสี่ยงนรกจริงๆนะครับ แม้แต่ภาคล่าสุดนี้ก็ไม่ธรรมดา ก็เป็นปฏิบัติการสะท้านโลกที่เขาไปปฏิบัติการเพื่อต่อกรกับเหล่าร้ายที่ไม่ใช่มนุษย์ครับ แต่เป็น AI ที่ชื่อ Entity นั่นเองครับ วันนี้ทีมงานมีข้อมูลข่าวสารที่ไปขุดคุยมาเพื่อให้ทุกๆท่านนั้นบันเทิงสุดๆครับ ส่วนข้อมูลจะเป็นเช่นไรไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วครับ Mission Impossible เป็นภาพยนตร์ที่ถูกต่อยอดมาจากทีวีซีรีส์ที่มีชื่อเดียวกันว่า Mission Impossible ซึ่งเป็นทีวีซีรีส์ที่ตัวของทอม ครูซชื่นชอบมาตั้งแต่วัยเด็ก และเขามีความฝันที่จะสร้างมันในรูปแบบของภาพยนตร์ให้ได้ ซึ่งความต้องการนี้ก็ประจวบเหมาะกับ Paramount Pictures ที่อยากจะสร้างทีวีซีรีส์เรื่องนี้ให้เป็นภาพยนตร์อยู่พอดีในปี 1996 Mission Impossible ก็ได้ออกสู่สายตาของผู้ชม และได้รับเสียงตอบรับอย่างดีเยี่ยม เพราะนอกจากจะต่อยอดมาเป็นภาพยนตร์ที่สนุกสนานมากขึ้น ตัวภาพยนตร์ก็นำเอาเอกลักษณ์ของหน่วยปฏิบัติการ Impossible Missions Force หรือ IMF มาใส่ในภาพยนตร์ได้อย่างดี ทั้งถูกใจแฟน ๆ ที่เติบโตมากับซีรีส์และแฟนใหม่ของภาพยนตร์ จนทำให้ Mission Impossible เดินทางมาถึง 29 ปี และปีนี้ภาพยนตร์ลำดับที่ 8 ของแฟรนไชส์ Mission Impossible The Final Reckoning ที่จะเป็นบทสรุปเรื่องราวทั้งหมดของตัวละครอย่าง อีธาน ฮันต์ ทอม ครูซถือว่าเขาคือนักแสดงและเป็นจิ๊กซอว์ส่วนสำคัญในการผลักดันให้แฟรนไชส์ Mission Impossible มาได้ไกลถึงขนาดนี้ ต้องยอมรับเขามีสายตาที่เฉียบคมในการเลือกผู้กำกับและมือเขียนบทได้เป็นอย่างดี หลังจากที่ 4 ภาคแรกเขาได้มีการลองผิดลองถูกกับการเลือกผู้กำกับมาเปลี่ยนสไตล์ เปลี่ยนแนวทางของภาพยนตร์และเนื้อเรื่องตามลำดับการเติบโตของตัวละคร แต่เขาเองก็รู้สึกว่าถ้าอยากให้แฟรนไชส์นี้ไปต่อ อีธาน ฮันต์จะต้องมีเรื่องราวและปมตัวละครให้เรียงร้อยเป็นเรื่องราวต่อไป ได้อีกหลายภาค เพราะ 4 ภาคก่อนหน้านี้จะมีตอนจบที่ไม่เคยเกี่ยวเนื่องกันเลย เมื่อขึ้นภาคที่ 5 เขาจึงเลือกผู้กำกับอย่างคริสโตเฟอร์แมคควอรีผู้มากความสามารถทั้งเขียนบทปรับเปลี่ยนบทหรือการถ่ายทำได้หน้าเซตชอบการถ่ายทำที่สมจริงมากกว่าการใช้ CGI เหมือนกันกับเขามากำกับและผูกเรื่องราวได้ตั้งแต่ภาค Mission Impossible Rogue Nation เป็นต้นมา
If we want to
Bring the world back from the brink.
We have to deal with him.
Should he choose to accept?
โดยใจความสำคัญของ Mission Impossible The Final Reckoning นี้ก็คือทุกสิ่งที่นายเป็นทุกอย่างที่เคยทำนำมาสู่จุดนี้ โดยการนำเอาการตัดสินใจของอีธาน ฮันต์ในภาคแรก ภาค 3 และภาคที่ 7 ที่อีธานช่วงชิงกุญแจ Cruciform Key ที่สามารถปิดตาย The Entity มาบรรจบอยู่ในภาคที่ 8 ไม่แน่นะครับ ภาคนี้เราอาจจะได้รู้ที่มาได้ว่าตีนกระต่ายและการทิ้งมีดของเขาในภาคก่อนๆมันคืออะไรกันแน่ เนื่องจากเป็นภาคสุดท้ายที่อีแทนจะต้องฝ่าภัยอันตรายที่หลากหลาย เพื่อไปหยุดยั้งปัญญาประดิษฐ์ The Entity ให้ได้ ทอม ครูซและคริสโตเฟอร์ แมคควอรีต่างตั้งใจที่จะดันให้ภาคนี้มีความยิ่งใหญ่ทางการถ่ายทำและสร้างความตื่นตาให้กับผู้ชมโดยการตระเวนถ่ายทำฉากแอคชั่นสุดยิ่งใหญ่ไปเกือบทั่วโลก โดยพึ่ง CGI ให้น้อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นการสร้างฉากเรือดำน้ำขนาดใหญ่อย่างเซวัสโทโพลที่ยาวกว่า 20 เมตร เพื่อการถ่ายทำฉากดำน้ำของเรื่อง ผู้กำกับได้สร้างภาษามือขึ้นมาเพื่อใช้ในการสื่อสารใต้น้ำขณะถ่ายทำอีกด้วย หรือจะเป็นฉากเหนือท้องฟ้าดราเกนเบิร์กในแอฟริกาใต้ที่ถ่ายทำบนเครื่องบินสเตียแมนบนความสูง 10,000 ฟีตเหนือระดับน้ำทะเล กับทอม ครูซที่ต้องแสดงผ่านลมแรงที่เหมือนเฮอริเคนปะทะหน้าตลอดเวลา เพื่อฉากแอคชั่นบนน่านฟ้าที่คนดูแทบจะหยุดหายใจ และตบท้ายด้วยฉากความหนาวลบ 40 องศาที่สวาลบาร์ประเทศนอร์เวย์ที่นักแสดงต่างไปถ่ายทำที่นั่นเพื่อบรรยากาศที่สวยจนคนดูยังต้องตกตะลึง และที่ขาดไม่ได้กับฉากวิ่งสุด iconic ที่ปิดสะพานวิ่งที่ลอนดอนประเทศอังกฤษไปเลยทีเดียว
That's the pattern, isn't it? You refuse to sacrifice the ones you hold close.
ไปร่วมปิดภารกิจสุดท้ายไปกับอีธาน ฮันต์ ลูเทอร์ เบนจี้ เกรซ และปารีสที่พวกเขาต้องทุ่มสุดตัวเพื่อหยุดยั้งเกเบลและ AI อย่าง The Entity โดยมีเวลาอันน้อยนิดและชีวิตของคนบนโลกเป็นเดิมพัน ได้ใน Mission Impossible The Final Reckoning ปิดปฏิบัติการล่าพิกัดมรณะ ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์พร้อมทั้งระบบ IMAX ที่จะพาคุณผู้ชมไปตื่นเต้นกับฉากแอคชั่นสุดตระการตานั่นเอง
I need you to trust me. One last time.
ผู้ชมทั้งหลายที่มีโอกาสได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ก็บอกว่าสำหรับหนังเรื่องนี้ประมาณครึ่งแรกของหนังก็จะมีการเท้าความกลับไปถึงบางตอนบางภาคของ Mission Impossible จนทำให้หลายคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าไม่ได้ดูมาจะเข้าใจไหมไม่ต้องห่วงครับวิธีการร้อยเรียงของภาพยนตร์นั้นสามารถทำให้ท่านดูได้อย่างสนุกสนานแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดห้ามพลาดทุกประการกับฉากท้าตายเสี่ยงนรกของผู้ชายที่ชื่อทอม ครูซที่เขาบอกไว้ว่าเคยมีนักข่าวถามผมว่าผมจะทำหนังถึงอายุเท่าไหร่เขาบอกว่าณวันนี้ล่าสุดที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ว่าเขาจะทำหนังถึงอายุ 100 ปีครับมันเป็นความห้าวหาญมากว่าวงการภาพยนตร์ Hollywood นั้น never die และไม่มีวันตายครับ ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และรบกวนแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก เพราะทีมงานนั้นจะได้มีกำลังใจในการเสริมสร้างคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้าน พบกันใหม่คลิปหน้าขยับแว่น Talk ครับ